ย กะตำตานเป็นบุญงามวิเศษขออัญเชิญติดเทพเท้าจุองค์องค์ขอเสด็จลงมา อนุโมทนากับด้วยผู้ข้าต่างหลายแต่ดีลีอิมินานทุมปามบุปาราชตาเนโอตานาภิกขาหารตาเนไตยวัตุตาเนธัมมตาเน ปังสกุรจิวรตาเนสปริวรตาเนอิตังตานังเม ปริสุทธังมุตตจักโกนิพพานาปัจจโยโหนตุโน บางสกุลใหญ่ มาแล้วมันก่อน กูแดงมาเนาะ มันมาก เรียบร้อยยัง เจอกูแดงวาง ญาติพี่น้องเอา ที่ตรงที่หน้าตรง ฝ้ายที่ฝ้ายเลย พาดฝ้ายพาดฝ้าย
ก่อนเพื่อบอกให้ผู้กาตั้งรายย่อนสังสาร ยิงจะดูการเจ้าบ้านเขาก็ออกปากรานนิมนต์เขาก็ย่อยกเขามาใส่บาตรอยู่ในอัฐบาตรตามวินัยกองแล้วผู้เจ้าสองตลาดก็มาเว้นเขาปิณฑบาตปากันหยาดน้ำไม้ท่านก็มีบานาแล อาระในกาลนั้นมาอาเอ็นเจ้าตนองอาจก็มาถือโอกาสเจนจาบาดุราอุปาสกะอุปาสิกาเฮยจุงมาปากันดากรรมมาเราว่าจะกล่าวตามที่ได้รับข่าวของสั่งมาอาแห่งภูมิสัตว์ลาเปใหญ่อันมีอันนั้นในนะอีใหญ่อันน้อยอย่าบ่รู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนยังมีหมากแรงเนื้อแหล่เขาก็ปากันแต่กลับมาหายังสัมพันธวงศาพี่น้องอาณาอยู่แห่งองเมืองคนก็ปากันเมตตาฟุ้งเปใจให้เขาได้ใจฝ่ายยาจงบานจุงมีจะอาตานาจาสินฟังอำอย่าขาดคือได้ยาใส่บาตรอย่านำไปตามไปอาฟูงสัตว์ลาเปใหญ่ ให้เข้ามาได้หลีกพ้นจากนรกคือได้ไปยกถึงสู่สวรรค์ไปเต็มตันแต่ไกลจนตันหายกินจา ได้ไปปูจาที่วิเศษคือว่าพระเกศแก้วจุลีมาอันจุลมณีสติมหาธาตุจะได้ขาดจุวันสินแต่เด้อว่าอันวันนั้นและส่วนอันว่ามาอาเดนเจ้าเตประมาลัยกันสั่งมานุสากะอาเจ้าจุมพุทธวิสนั้นแล้วก็กาแก้วว่ามังสุอาวาสนิอันตนก็มีวันนั้นแล
สั่งตัวกัน
มตั้งแหลกแต่นั้นไปไปนาส่วนอันว่าคนตั้งนายก็ปากันเว้นจากกรรมอาปาการคือว่าบอกกระทำปาณาติบาตบ่ฆ่าสัตว์ละคมตันบ่เล่นชู้บ่จุไรดอกหวงภัย บ่ดื่มกินสุราไม่ได้แต่กระทำกรรมอันดีมีอันว่าคือทานนาสาศีลภาวนาไปบ่ขาดปากันใส่บาตรหยาดน้ำไม่ต้านไปหา ยังฝูงสัตว์หมู่เพศเพื่อให้เขาได้พ้นจากเขตอบายก็มีวันนั้นแล นิติตากิยะอันเก่าแก่ขายังมาอาเอ็นเตปมาลัยจาดกก็บังคมสมฤทธิ์เสด็จ
สาธุสาธุสาธุ ต่อไปจะได้ สุมาโคตานเนาะ สาธุองค์กาบันติกาเดพันติทารายรัตนะแก้วเจ้าทั้งสามประการ บานนิมุลสัทธาผู้ข้าตั้งหลาย หมายมีนางมายุรีสุริยาพร้อมกับลูกเต้าหลานเลนและญาติกาพี่น้องจุบูจุคนก็ได้ตกแต่งห้างดาตาน ก็เป็นการโบราบนดีพร่ำพร้อมถึงที่จักใดนบน้อมฮือเป็นตานมีดังบุพาบ้านดงดอกไม้มาตั้งไว้เหนือคันเพื่อเจ้าขอสุมายังสัพพวัตถุตานาหลายหลากสัพพะพร้อมภาคจุอันอันดังผู้ข้าจากเวียนวานกล่าวไว้ อย่าเมื่อผู้ข้าตั้งหลายได้ตกแต่งห้างซึ่งของตานหลอนมีใจบ่จื้นบ่บานโมมืดได้กล่าวกำลังลืดโมโหนับคำปาโลออกปากเป็นกรรมอันกระยาบวจีกรรมหลอนพิจากกองธรรมสามสิ่งคือบุพภางคเจตนา อันบังเกิดขึ้นตั้งแต่ใจใจมุญจนะภางคเจตนาหลอนมีใจข่าวใสผ่องแผ้วอัปปราปรภาคเจตนาหลอนว่าได้หือตานแล้วบ่มีใจจุมชื่นยินดีบ่มีปิติใสจืนตองยังมีใจอ่วงข้องโดยโลภะมัสเสรธรรมบุคาตั้งหลายก็กัวเป็นโตสนกรรมติดแปรจึงจักแขวดขอสุมาขอสัพพวัตุตานา ภายโผสัมปาโตดหมู่เวรกรรมขออย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรม อันจักห้ามต่างไปสู่จันฟ้าและเนรปานเสแก่มุรสธาบุคาตั้งลายจุผู้จุคนจุใหญ่น้อยใจยิง ขอฮือสมข้านิ่งไฟอ้างอย่าได้หลงของค้างอยู่เหินเมินนานนั่นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีลี กายกรรมังวจีกรรมังมโนกัมมังสันจินจโตสังอาสันจินจโตสังสัพพังโตสังขมันตุโน เดี๋ยวนั้นต้องขอทุกไง สาธุสาธุบัดนี้มูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลาย หมายมีนางมายุลีสุริยาพร้อมด้วยลูกหลานเลนและญาติกาพี่น้องจูผู้จูคน ก็ได้สนองคงควายห่างดาตกแต่งตามพิมพ์แปลงประเพณีหมายมีบุพภาราชาดวงดอกไม้และจตุปัจจัยไตยวัตถุทานตั้งหลายมวลมาก จากบริจาคทานไปหาบัดนี้ก็เป็นที่ปริปุณณาโบรมนดีพร่ำพร้อมก็ขอยกยื่นน้อมย้อนถวายถึงแก่พระแก้วเจ้าตั้งสามประการก็จงมีธรรมะเมตตา ปฏิคาหารับเอาอย่างไตยวัตถุทานตั้งหลายมวลฝูงนี้ แห่งมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายในกาลบัดนี้ยามนี้เตียงแต่ดี หลี ส่วนกุศลบุญราศีมวลฝูงนี้ได้มูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายกระทำได้แล้วจากอุทิศผายแผ่ไปถึงแก่ดวงวิญญาณแห่งผู้อันโยคา ว่าจะรู้ที่ตายไปสู่ปรโลกไปนามีกามีนามมาก่อนชื่อว่าอาจารย์สมพงษ์สุริยา ขอกุศลผลบุญทานทั้งหลายมวลฝูงนี้จุงไปรอดไปถึงได้กินได้บริโภคในกาละวันนี้ยามนี้นั้นจุงจักมีเที่ยงแต่ดีหลีเมื่อจักไกลตายหลอนหากว่าได้วางจิตใจเจตนาอารมณ์อะไรไปบ่จาง ใจไปตกของข้างอยู่ในระวังจันตุระอาบายตายเป็นผีเป็นเปรตทุกขเวทนาลำบากอดกันอยากอาหารก็ขอเตจะพระบุญตานตั้งหลายมวลฝูงนี้ ไปผายโพถือได้ปนจากโทษในอบายนั้นแต่ดี หลีอันนิ่งหลอนว่ากาตาที่การบุญสมปันแห่งอาจารย์สมพงษ์สุริยาได้กระทำบุญมา มีมากจุติจากครากเมืองคนเอาจิตใจตนไปเกิดในสุคติเลิศสวรรค์ก็ขอนาบุญเรื่องนี้ไปเต็มทันแถมเล่าหื้นใดเสวยสุขยิ่งกว่าเก่าทราบต่อเต้าได้รอดเวียงแก้วยอดเนรปานเป็นที่แล้วนั้นจุงจักมีเที่ยงแต่ดีหลี กุศลส่วนบุญราศีตั้งหลายมนฝูงนี้นามีหลายมวลมากบุญราสถาบุคา ตั้งหลายได้บริจาคเป็นตานขอแผ่ไปหาอินตาพรหมคุดนาคถึงยมมาราชาถึงเทวบุตรเทวดาไกลไกล อันอยู่ป่าไม้ดงนาอันอยู่พับป่าตาเถื่อนธรรมตนอยู่หักษาน้ำและสาทาน ตนอยู่หักษาอาวาสและอากาศอันอยู่ฟากฟ้าแหล่งลาสากลอันอยู่วันตกวันออกขอกใต้หนเหนือ ตนอยู่หักษาไร่นาเลิกโสนตนเดินแสวงสอดเซลตนแว เดินแวดเกี่ยวปื้นโคงตนหักษาห่อหงและห้อมหวยตนไปก่อนนาและตามหลังตนอยู่หักษาคารังคาวาตังพุทธนาคน้ำนาคีตังแม่ธรณีเกากีตังเต้าตังสี่จันตุโลกาบาลตังเทวบุตรตนวิเศษตังพระปัจเจกและอาระอันตา ตังนายเลขาเขียนขีดตามจารีของธรรมอย่างผู้ใดกระทำบุญบาปจดใจเป็นหลาบเงินหลาบคำตังท้าวเวสสุวรรณ ผู้อ่านอย่างโลภน้ำลังโกไกไก่ตังพระอาริยเมตไตรตนอยู่ฟากฟ้าบันนี้มูลสถาปุคาตังลา
สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุลาเมรยมัจจปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุสาธุสาธุ
มาพุทธเถ
เย็น
กำเดียวเลยเดี๋ยวก็จบ
ยกเขาจะมากันมา
ไหว
จะมากุตานอ่ะ
จะเทศทำกันเด้อ นิปานังเยนะกานังระมังเยนะกระสายังปันติโตตังโนมากังอุทิสิตุงธัมมามุตตมังปจังอราธนังกะโร มา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุลานามาอินิยังพุทธเตจังนามิตวาพุทธังกันตังสาสกาจังธัมมัญจะสังฆัญจะนามิตวา สกาลาจานาปะทังมาลายะนามะวัตุปาลามัตอวิติสังอาลัมปิสังสัมมาสิติ สาธาปุตุลาสัพปุริสาทั้งหลายอาจารย์เจ้าตนแปลงกัมปีมาลัยอันนี้หากกระตังไว้ให้เป็นตีใบสักการะปูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายเพื่อให้อายอนตรายทางภายในและภายนอกทุกเราขอคันราสีมาด้วยกัมปีมาลัยอันนี้แลนา ตามอาตากาอาแห่งบาทอันนักผาเจ้าทั้งหลายเปิงดูจังเจ้าวิสาจนาไปไปนานี่เธอนามิตราปุกาโกวายังปนวะโรกุตาลาธรรมเจ้าเก่าประการกับทั้งปปริยติธรรมสงบานประเสริฐอาณาบังเกิดเตพระพุทธนามิตราปุกาโกวายังพระอริยสงฆ์ตนดรงจินใจสะอาดจนปฏิบัติตามร้อยพระพุทธบาทสัพพัญญู นำเอาคำสอนตนคู่โลกราเปิดบังเกิดสถาปสาตาแก่กาแก่คนและเทวดาทั้งหลายเดนา อาทิเตกาเลในกาลาอาหลวงเลียวยังมีตนแก้วมาอาเอ็นตนหนึ่งจีวาเตปมาลัย ตนดรงสินใสวิเศษประกอบไปโดยเอตอิทธิฤทธิญาณนิสายะเจ้าโกอาสะไดเสิงบ้านอันหนึ่งจีวากัมพูจากรรมอันอยู่ในเขตจำปาในย่านทวีปอันเป็นจิอยู่แห่งเกี้ยวเจ้าทั้งสามประการเลยนา เอกติวาสังยังมีในบ้านหนึ่งใส่มาอาเดนเตปมาลายตุนอุกอาเจ้าก็กากาไปสู่นรกเพื่อจับยกเอาฝูงเพศอะไรสังเกตไปเหมือนมาปวีสีตัวเจ้าก็เข้าไปสู่เขตยมพิบาลอะไร ในเมื่อพญายมมาลาดอันเลี้ยวยันตนเกียวเตปมาลายก็ปาสะไลเจียงโจสลัดดูหลอดทุกอันอัน ว่าปันเตกาวายเจ้าตนบุญมากเจ้ากูลูกจากพระเตเจติได้มานันจา จุปูติปากาโตตินันมาอาเดนเทนเตปมาลายก็ขานคำไปไว้เดียวหลีบว่าเรารู้แต่จุปูตวีบบางคนมา ยอดมีกรรมอาอานะมาไกโปรดฝูงสัตว์อันต้องโสดอยู่ในอบายแต่ดี โยมราชาอาหะปยาโยมราชปโยมืออภิวาทบรรตาบาคาเดเจ้ากูผู้บุญมากเจ้าโจสลัดรู้หลอดอันว่าเจ้าเมืองนอกจุมปู เขายังดูกระทำบุญมีมากหรือว่าเขากระทำบาปมีลายอันจา เตสัตตาอันบาสัตว์ทั้งหลายมวลมากเขาละขับได้เมืองคนปาเอาตนมาสู่อาบายยังมีลายเรือล้นเขาบอกปะก็ปาดอาณาไข่ปนจากตุโตดใครเสวยสุขจอยเจอสมบัติโดยยาเตจะบุญสมบัติแห่งพระเป็นเจ้าของเธอที่นั้นมาอาเห็นเตปมาลายสนทะลงสินใสสะอาดเจ้าก็ดีลาดไปสู่กายังสัตว์นรกอันต้องโทษไปอยู่หลายโกดหลายแสนเจ้าก็ไปสู่แดนนรกเป็นแห่งอันกรรมวิบากการตกแต่งเป็นไฟมีเตือนบาเบตะลานีงอใหญ่ตัวอาคมพี่ใหญ่พอดี อุสุตานรกมีกอบเกสังกตานรกแปดเครื่องตัวตายแล้วกลับขึ้นเป็นตัวดังเก่าอเวจีนรกนั้นเราสะท้อนเอาด้วยกองไฟ บังเกิดเป็นไฟไอเหยียบโลลุวะนรกเป็นดังเกินคงจะสันตานรกรักเตอดอดวิริยะนรกก่อสุดปลายเจ้าก็บ่ดูได้แต่ใส่มีใจมาไกลโผล่ฟุ้งสัตว์นรกคือพ้นจากอาบายเจ้าก็กฎหมายสังเกตไว้ เว้นแต่โปรดบ่ได้เพราะเวนาภาการยังจักทรมานและปะวิบากเพราะอนันตริยกรรมอาจเป็นนักจากโลกไว้ทาพระอริยเมตไตรจะมาไปโปรดเมื่อปะฮือพ้นจากจะโตดเมื่อไปดุนในนามที่นั้นมาอาเอ็นเตปมาลายก็ปิกไปยะบทสาสู่ยำนักชมพระราชาอาหะก็กล่าวว่ามาอาลาดตนเป็นใหญ่ในยะอบาย ฝูงสัตว์ในตุกหมู่งดวนนาโกดยิงใจอันอะลงตุกรายในอบายยังมีตายมาต้นเขาบอกได้ปนก็คือพวกกาตามเบนาภาการยังรออาปะตนบ้านบ่เศร้าคืออาริยเมตไตรเจ้าอันจะมาลงมาโปรดสัตว์เมื่อไปรุ่นนั่นแหละนะ โยมราชาอาหะปยาโยมราชก็ยอมือกับบรรดาบาคาเดเจ้าว่าพวกอุบุญมาตนกรุณาโปรดสาดาสัตว์โลกสาธุดีๆอันหนึ่งผู้ข้าก็ขอสั่งกำเมตตาไปบอกแก่เจ้าเมืองหนองจุมปูนเขาเด่งดีบกระทำบุญตันนาสาศีลภาวนาบานอย่าได้ขาดอย่าได้ประมาทนาสา อย่าเขาได้ปีปอบขึ้นมาสีเก่าอย่ามาอารมณ์ตกเราในอเวจีก็เขาหลีกหนีพ้นนั้นเอกเป็นยังพ้นจากสร้างเกินเข้าสู่อบายขอนิมนต์พระเป็นเจ้าสู่ได้ไปเปเอาคำนี้ไปบอกแก่เจ้าจงปูอย่าเขาได้กระทำปาณาติบาตอย่าเข้าอำนาจแห่งตัณหามีใจมุอาตกอำเอาของตันอย่าเล่นจู้จากงานพวกไม่ตนอย่าจุได้คำสนคำสอนอย่าลืมน้ำเมามาหยออย่าเมาอย่ากวนเกาด่าจีตีวามอย่าใจอามด่าโปตีเมอย่าฆ่าสัตว์แต่สัตว์มาไม่สลีมาอาโกดอย่ามั่งแก้วว่าโกดเจดีย์อย่ากาตั้มปันโกนานีกาตั้มมือเหลือตีนพระเจ้าออกจุงปากันประกอบไปด้วยอิตานุหิตาปากันมันพิจารณา จำเลิกเมตตาภาวนายังเทวสูตรสังอาก็จะเป็นบุญแก่กานำไปสู่ชั้นฟ้าเลนีละบานขอนิมนต์ท่านเป็นเจ้านำเอาความนี้ไปบอกแก่เจ้าเมืองหนองจุมปูรีบเจอ เฮโลอันว่ามาอาเอ็นเตปมาลายตัวต้มอาจได้ยินคำสั่งพญายมราชราชาก็รีบเสด็จมาไปลงอากาศก็มาถึงอาบาทวิหารโจร แห่งบ้านลุนมาหลอดเมืองเจ้าจอดมาเดินเจ้าก็มาถือเอายังวีและบาทหนึ่งอมประกาศปริมณฑล แล้วก็เสด็จอนไปสู่บ้านโพจากามอันเป็นที่เคยเอาเขาพิธีบาทในอาวาสเกอาตีนั่นแหละมนุษย์อันว่าคนทั้งหลายในบ้านนั้นเขาก็เป่าหกเดือนกันบัดดูราอีกใจทั้งหลายเอ๋ยบัดนี้ตันมาอาเอ็นเจ้า ตันก็เข้ามาเมตตาจุงประกาศอาสังมาใส่บาตรทุกคนขออาราธนานิมนต์ไปก่อน
ตอนนี้มีอันนี้อะไร พระ สองคำ อันนี้ได้ใจไฟฟ้าก็เนี่ยดูดำมา
เขาคือว่ามันจะเป็นกอง ก็ผู้ที่
จุดเทียนสองคำเลยเต็กเนาะ
เขาคือว่ามันจะเป็นเนี่ย นะนี่ฝ้ายนี่ก็ มาทุกละ กระตุกเนาะ
เดี๋ยวว่า ไทยอะไรอ่ะ
มันส่งของนะ มันสิบบาทมาหายเลยนะ
ได้อยู่ปากหวยนี่
คนเก็บไปเก็บมาไม่รู้ใครไว้ไหน
อะไรนะนี่
แต่ให้หลับน้อง
ก็จำเป็นนี่
ให้หลับน้องคนนึงมายืนมาสูงมาหนูเลยอ่ะ
มันเห็นอยากอะไรได้
แล้วกันเอาวางเอามาย่อยเนี่ย
มาเอาใหม่
เหมือนกัน แล้วมันใช้ เก็บที่
คนนั้นก็ป่าช้าป่าดอยเขาเอาโควัดไปอ่ะแล้วเอาไปสูงเอาไปที่ในบ้าน
ยกนี่ไว้กันเนาะ
เออ
ที่นั่งมาอยู่ที่เรา
โอ้เก็บกันหรือเปล่า
เออ แล้วก็ประมาณของหายขึ้นมาจากบ้านมาวางเอาอ่ะบางอาสาของดีอ่ะ
นอนเลย
เอาอาสาของดี
หัว
มันหายหมด
ที่หัวเมื่อวาน
เจ้าบ้าน
นี่มา
เจ้าคนวางเหรอไม่เองไปที่หมด แต่รู้ว่าชัวร์การต้องเขาส่งน้ำตะกี้นะ
ไว้ในงานตรงนี้เนาะ
นี่ปูจาแล้วปูจาแล้วเอา
อยากเอาไปไหนให้รู้
ไว้ไหน เอาปูจาคืนแล้วนี่
อ๋อกูจะคืออะไรอย่าง บอกก่อนเนาะ
เฮ้ยข้างล่างนี่เก็บก็ได้
นี่ก็มีนอน
คือไปกับที่นี่
อยู่ที่มันกัน
ปูจาคืนแล้ว
มือเพชรมือเพชร
มันให้มีเล็กเล็กนี่นะ เนาะ อันนี้ของเลี้ยงนี่นะ
ข้าวอะไร
ด้วย
ที่นั่นนะ
เอา
ที่เขาเจอแก
ขับขาวไปเนอ
มาตายข้าวเจอแก
ตอนนี้นะความ
เดี๋ยวแปลงยาวเองเดี๋ยวเอาไปยาวเอง แปลงยาวกันเอายาวมา ต่อเอง นี่ต่อเนี่ย โตนึง ดีไหม เอาดีสูงไปสูง
หมันเก้าอี้หมัน
เอาดีแดงมันนะ
เก้าอี้4 5 ตัว ตัวก็ต้องลงต้นไม้ โน้น้ำล้างมือกิน
ตัว
สี่
ครับเลยอ่ะ สี่อ่ะตรงครับตรง หมดละ ที่เขา ก็มาละ
เต้น
โอ้ยยังโอ้ ยำมะม่วงยำมะม่วงยำมะม่วง
ยำมะม่วงอ่ะ
ครับ
ถ่ายเลย
ถ่ายเจ้าผักกาดก็เจ้าผักกาดถ่ายแล้ว
ลาถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วครับจออากาศ
เจ้าผักกาดก็ถ่ายแล้วลาบก็ถ่ายแล้วเอายำมะม่วงถ่ายเลย
โอ้ นี่ยำมะม่วงนะครับเนาะ
กลุ่มผักกาด
อืม
ส้มผักต้มผักกาดกัน
ต้มผักกาด
เอออันนี้เมื่อภาษาอย่างนะ
เกมแหวนเนาะ
อ๋อผู้โอนแล้วก็ได้ก็ได้อันใดน่ะ นึกอ่ะ
ถ่ายเลยที่บ้านไหนเดี๋ยวจะงานไป
เออในบ้านนั่นติ๋วไปในโซนมันเนาะ
เอาไปในตัวนั่นกัน
โอนแล้วนี่ บ้านแม่ เป็นตาม มีเนี่ยเนาะเอาเป็นตามมาเนาะ หน่อขายเนาะ
โอ้ซ้ำเดี๋ยวชุบอันนั้นดีกว่า
โอ้ไปเขย่าเครื่องมันออกอะเครื่องมันอยู่รูมนู่น
ว่าคือครบ
เออ
น้องดาวคือว่า
เออก็เขย่าเครื่องออกเนี่ย
เหลือแค่มะม่วงวะ
เอามาเลย
เอา
กันไพ่หลักอันนี้พอดีด้วยนะวิดีโอเนาะ ถ่ายรูปเลย
เป็นหลักฐานบ่
ถ่ายขโมยก็ถ่ายรูปเลย
วิดีโออย่างที่คนถ่ายออกนะหรอ หมดตักของตักมอเอาก็เอาแล้วใส่เนี่ยที่มันดูคลิปอ่ะเอาโทรศัพท์ไปเอาบ่แล้วก็นี่ไข่โอเหมือนกันเลย กินไปกินแล้วก็คนตักจอม
เดี๋ยวเอาไปแล้ว
ตามคนนะ
คุณจังบาทก็เรียกออก
แม่ที่ป้ากินแม่มันปีเป๋าห่าง
ยายเอาไว้เดี๋ยวไปหาแม่